สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะ ก่อนที่เราจะส่งกวักมรกตต้นนี้ ซึ่งเป็นกวักมรกตด่างเหลืองนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ ก้านนี้เป็นก้าน ด่างหลุดด่างนะคะ ด่างน้อย ซึ่งเป็นต้นที่ เรา ตัดก้านสดนะคะ แต่เนื่องจากว่า เพื่อนเราไม่รับนะคะ ด้วยลักษณะของก้าน ใบเขาอาจจะไม่สวยงาม ดังนั้นเราก็เลยเอามา ชำดินค่ะ ชำดินมีเพื่อนฝากถามเรื่องดินปลูกนะคะ เนื่องจากกระถางนี้นะคะ เราอัดดิน แน่นมากค่ะ เราก็เลยต้อง ขออนุญาตเอาดินออกบางส่วนนะคะ เพื่อลดน้ำหนัก ในการขนส่ง นี่คือดินที่เราใช้ปลูก กวักมรกตกระถางนี้นะคะ จะขูดออกบางส่วนนะคะ ดินที่บ้านของเรานะคะ ส่วนใหญ่เราก็จะใช้ดินทั่วๆไปที่ เราหาได้ในชุมชน ในหมู่บ้านหรือว่าตามหลังบ้าน เราก็จะใช้ปลูกกวักมรกตหรือว่าต้นไม้ทุกชนิดนะคะ ส่วนเพื่อนคนไหนที่มีกาบมะพร้าวติดไปด้วย ก็เนื่องจากว่า เรา มีบางต้นนะคะที่เราได้มา เพื่อนผสม กาบมะพร้าวแล้วก็วัสดุปลูกแบบอื่นให้เรานะคะ กรณีที่เราไปซื้อต้นอื่นนะคะ ทุกคน ซื้อต้นไม้อย่างอื่นมาที่บ้าน เราก็จะใช้กระถางเก่าของ เพื่อนที่เราซื้อมาเนี่ย ใส่ดินปลูกบางส่วนลงไปด้วยนะคะ เพื่อประหยัดดิน แต่หลักๆที่บ้านของเราเราก็จะใช้ดินประมาณนี้ค่ะ ในการปลูกต้นไม้ที่บ้านนะคะ ประมาณนี้ แบบนี้ค่ะ สำหรับเพื่อนๆนะคะที่สั่งซื้อครีบปลาวาฬด่างนะคะ เดี๋ยวรอแพ็คต้นไม้กลุ่มนี้เสร็จ เหลือเพื่อนจังหวัดพังงานะคะ ประมาณ 6-7 กระถาง เราก็จะ แยกครีบปลาวาฬแล้วก็ว่านสาวหลงให้เพื่อนนะคะ ต้นนี้จะไปที่จังหวัด สุพรรณบุรีค่ะ ไปจังหวัดเลย อันนี้ไปจังหวัดกาญจนบุรี มหาสารคาม สุพรรณบุรี ส่วนกระถางนี้นะคะ เพื่อนซื้อเรียบร้อยเหลือแต่กระถาง ส่วนกวักมรกต ก้านนี้นะคะ เป็นก้านที่เราใช้ส่วนก้านค่ะ ปักลงไปในดิน ตอนนี้ก็มียอดใหม่ขึ้นมานะทุกคน เนี่ยมียอดใหม่เห็นไหม เราไม่ได้ใช้ใบนะคะ มีแต่ก้าน ก็สามารถที่จะมีต้นลูกได้ค่ะ มีใครสนใจไหม ขายให้100 บาท เดี๋ยวจะถอนขายให้ ยกทั้งราก แล้วก็ต้นเล็ก แล้วก็โคนต้นเลยนะคะ100 บาทไปกับต้นอื่น เดี๋ยวจะรีบแพ็คต้นไม้ให้เพื่อนก่อนนะคะ ส่วนเพื่อนที่สนใจก้านละ100นะคะ เดี๋ยวพี่กิ๊กจะเลือกให้นะคะ ว่าเพื่อนชอบต้นไหนเราก็จะให้เพื่อนเลือกอีกครั้งหนึ่งค่ะ ส่วนกลุ่มนี้นะคะ เตรียมแพ็คส่งให้กับเพื่อนของเราที่อยู่จังหวัดพังงานะคะ คุณสุนีนะคะ คัดต้นสวยๆให้เลย ต้นนี้นะคะเป็น กวักมรกตด่างเหลืองนะคะ กระถางนี้100 บาทนะ ใบเขากลมสวย เดี๋ยวจะทักหาอีกทีหนึ่งนะคะ ถ้าแพ็คทันก็จะส่งวันนี้ก่อนนะคะ มี1 2 3 4 5 6 มี7กระถางค่ะ ที่จะส่งไปพังงาวันนี้นะคะ ส่วนกลุ่มนี้ก็รอให้เพื่อนเลือกก่อนนะคะ จะส่งให้ค่ะ